มันยากไหมที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือผมก็ทำมาหลายอย่างนะครับ ส่วนมากจะเจ๊งครับ เจ๊งครับ
<laughs> ทำไมลูกค้าถึงต้องมาซื้อหลังคาเหล็ก 99
ความซื่อสัตย์เราต้องส่งให้เร็ว เราไม่ขี้โกงความหนาครับ
ซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าจริงๆเอาไปใช้กับงานพี่ได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ <laughs> ดีเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับโอโมแล้วก็รายการ Celebrity Channel วันนี้เราจะมาพาทัวร์บ้าน Celebrity ของโอโมแต่แขกรับเชิญ EP นี้ EP แรกจะเป็นใครเราอยู่หน้าบ้านเขาแล้วครับ เดี๋ยวลองไปกดกริ่งเรียกเขาดูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บตอนนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เอ๊ะพร้อมไหม
ไม่ขาดไปหนึ่ง
ไม่พร้อมค่ะขาดคนหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
อ๋อขาดไปหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนว่าใครเป็นใครบ้าง
บาสครับ
อ๋ออันนี้เฮียบาสนะฮะ
แก้วค่ะ
อันนี้เจ๊แก้ว
หนุ้ยค่ะ
เจ๊นุ้ย จริงๆต้องมี
ใช่ค่ะ เฮียก๊อฟค่ะ
เฮียก๊อฟอีกคนหนึ่งแต่ว่าวันนี้เฮียก๊อฟไปทำงานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปเจอเฮียก๊อฟ
ที่โรงงาน
อ๋อ
หลังคาเหล็ก
ใช่ เดี๋ยววันนี้บาสจะพาทัวร์นะฮะ โมถามนิดนึงว่าครอบครัว 99 เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เปิดร้านทองครับ โครงการบ้านจัดสรร
มันจะสั่นชื่อโครงการ
Eco House ครับ
Eco House
Golden View ครับ
ล่าสุดเลย
ตอนนี้เพิ่งมาเปิดโรงงานหลังคาเหล็กเพิ่มครับ
ทำธุรกิจเยอะแบบเนี้ยแล้วมีวิธีการแบ่งกันยังไง ว่าใครดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยๆกันดูครับ แบ่งหน้าที่กันของผมก็จะดูในส่วนของบ้านจัดสรร แก้วนุ้ยนี่ก็จะดูในส่วนของร้านทองก๊อฟก็หลังคาเหล็ก
เอ๊ะแล้ววันนี้จะพาโอโมไปดูอะไรบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านจัดสรรก็ได้ครับ โรงงานหลังคาเหล็กเนาะพอดีไปหาให้ก๊อฟ
อ๋อโอเคเลยพอดีเลย นี่เราก็อยู่บนรถกันแล้ว บาสมีแนวคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจยังไง เผื่อแบบเอ้ยเป็นไอเดียให้กับหลาย ๆ คนที่เขาอยากจะเริ่มหรือลงทุนหรือทำอะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ทำมาหลายอย่างนะครับ ส่วนมากจะเจ๊งครับ เจ๊งครับ
<laughs> ว่าไป
ไม่ พ
ว่าไป
อเจ๊งแล้วเราก็รู้ว่าก่อนที่เราจะเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้อย่าไปทำเลย
มันยากไหมอ่ะในการที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
สำคัญที่สุดต้องมีคนมีทีมงาน เริ่มต้นจากคน ไม่ใช่เราเริ่มจากงานแล้วค่อยหาคนมาวางใส่งาน เพราะว่ามันไม่ดี
แล้วโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่เราไปเนี่ยมันเริ่มได้ยังไงบ้าง
เริ่มต้นจาก
ทำไมถึงไม่ไปทำอย่างอื่นทำไมต้องมันฉีกมากเลยนะจากแบบ
ใช่
ร้านทองเฮ้ยมาเป็นโครงการบ้านจัดสรรได้ยังไง
2 ปีก่อนเริ่มทำครับ ก็ทำ8หลังก็ประสบความสำเร็จดีขายหมดภายใน1เดือน
เออ
โดยที่ยังไม่มีบ้านสักหลัง
อืม แปดหลังแรกนี่คืออยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่หนองผักก้ามครับ
อ๋อ
อยู่หลังวัดหนองแวง
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
พอ8หลังแรกเสร็จปุ๊บ เราก็ลุยเลยทีนี้
คือมันไปได้
เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราทำได้
คราวนี้จุดเด่นของบ้านต่างจากที่อื่นยังไง
ของเรานี้เราจะสร้างด้วยระบบ PCAT ครับผม
คืออะไรอะ PCAT
คือผนังสำเร็จร ลูก แข็งแรงกว่าอิฐบล็อกอิฐแดงอิฐมอนอิฐมวลเบาแข็งแรงกว่าแน่นอนเพราะอันนี้เป็นคอนกรีตเย็นกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะว่า บ้านเป็นยังไง ว้าวถึงแล้ว
นะครับเดี๋ยวเข้าไปดู บ้านตัวอย่างกันครับ
โอเค
ครับเชิญชมบ้านตัวอย่างครับ
ว้าว
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ สัวัสดีค่ะเชิญค่ะ
บ อันนี้
นี่พี่พัฒน์กับคุณอ้อมครับ
ครับผม
อ๋อ
ผู้จัดการฝ่าย
ผู้จัดการฝ่ายขายโครงการบ้านอีโก้เฮาส์นะครับแล้วในส่วนเป็นหัวหน้าฝ่ายขายครับคุณอ้อมครับ
อ๋อโอเควันนี้ขออนุญาตเยี่ยมชมโอเค
อันนี้ก็ถ้าเข้ามาก็เราก็จะเจอห้องรับแขกที่เป็นฝ้าหลุมนะคะ ก็จะทำฝ้าหลุมเนี่ยข้อดีก็คือจะทำให้บ้านเราดูกว้างนะคะ แล้วก็ดูปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ของเราจะเป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องนอน master ของเรานะคะ ก็จะถูกออกแบบมาโด้ย
โอ
มีห้องน้ำในตัวนะคะ
มองข้างนอกเหมือนมันไม่ได้กว้างมากแต่พอมาข้างในแบบ
ใช่ค่ะ ห้องก็
กว้างพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ขนาด 3.5 คูณ 4 เลยค่ะ
อ๋อขอนอนได้ไหม
<laughs> ก็ถ้าลูกค้าจัดแต่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เตียง 6 ฟุตก็ถือว่าได้เลยนะคะ แล้วก็จัดเป็นโต๊ะทำงานอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าแคบใช่ค่ะ
มีครบเลย อย่างตัวโอโมเองเนี่ย ชอบมีตัวทำงานในห้องอันนี้คือ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อุ้ยห้องน้ำก็ไม่แคบนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้าเราจะบิวห้องเป็นแบบห้องสำหรับลูกสาวลูกชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้า ว
เตียง 3 ฟุตถือว่าโอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือเราทำเป็นโต๊ะทำงานด้วย ส่วนฝั่งนี้ของเราเนี่ยคือด้วยความที่เราเป็นสำนักงานขายด้วย
อ๋อจะมีอีกห้องนึง อ๋อ
เราก็เลยจะทำเป็นห้องสำหรับทำงานนะคะ เป็นออฟฟิศขนาดบ้านหลังขนาดนี้นะคะทำเป็นออฟฟิศได้ก็ถือว่ากว้างมากเลยนะคะ
แสดงว่าสองห้องนี้เท่ากันนะ
ใช่ค่ะขนาดเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อืม อ๋อ
ประมาณนี้ห้องน้ำแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ติดตั้งนะคะ
สอง
แต่งตัวในนี้ได้เลย มีเคาน์เตอร์มีอะไรเรียบร้อยนะคะ
ว้า ว
ตรงนี้จะเป็นเหมือนทำเป็นแบบวิวเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับเป็นครัวฝรั่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะต่อครัวไทยข้างหลังเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าเรามีบริเวณให้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้างหลังบ้านเราคือบ้านจริงๆเนี่ยเราเหลือพื้นที่ไว้ค่อนข้างกว้าง ต่อครัวไทยได้สบายเลย
ถ้ามีคนดูอยู่มีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหม
ก็
ตอนนี้
ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ถ้าสนใจจริงๆ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น ส่วนลดของแถมถ้าผู้บริหารเราใจดีค่ะ จัดหนักจัดเต็มให้มูลค่าถึง 200,000 ทีเดียว
200,000
ใช่ค่ะ
โอ้ my god 200,000เลยนะเสีย
จากคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆ แล้วก็อาจจะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้ค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากเพจ Celebrity Well นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ตรงนี้แล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับติดต่อคุณอ้อมมาได้
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่หลังคาเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายตอนนี้เราก็อยู่ที่
นี่ โรงงานหลังคาเหล็กครับ 99 หลังคาเหล็ก
ใหญ่มาก คิดว่าจะทำไหนมาทำเล่นๆ
พอมันได้ทำแล้วก็ทำให้มันใหญ่ไปเลยครับ
อันนี้เฮียกอล์ฟนะครับ
ก๊อฟจะดูแลที่นี่ครับ
แล้วที่นี่ขายอะไรบ้าง
ขายแผ่นหลังคา PU ชีท PU โฟม
กอล์ฟกับเฮียบาสพาเดินดูเครื่องจักรหน่อยว่าแบบอะไรคืออะไรบ้างเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องรีดครอบข้างครับ รีดมาก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็น2ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวข้างบนจะเป็นเครื่องรีดจั่ว หลังคานะครับ ส่วนตัวล่างนี่จะเป็นเครื่องรีดบานเกล็ด ระบายอากาศซึ่งจะเป็นเหมือนของโรงงานเนี่ยครับ มันจะเป็นเกล็ดระบายอากาศ
อ๋อจริงๆอ่ะมันเป็นแผ่นเรียบๆมาก่อนใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะรีดออกมาแล้วมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้
ใช่ครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นรอนหลังคา760ตะเข็บคู่ ออกมารอนก็จะประมาณนี้ครับ
สีนี่เราสั่งได้
ใช่ครับ
โอ้อันนั้นเริ่มเกิด
ตัวนี้ก็คือ จะเป็นฉนวนกันความร้อน
นอนเอง
PE ซึ่งจะมีไซส์หนา 3 มิลกับ 5 มิล อย่างตัวนี้ครับกำลังจะเอาไปขึ้นเครื่องรีดฉนวน PE ส่วนตัวไฮไลท์ก็คือเครื่องใหญ่ตัวนี้ครับ
ว้าวไปดูกัน
ตัวนี้จะเป็นเครื่องแรกของจังหวัดเลย
เอา
เครื่องรีดฉนวนแบบ PU โฟม ซึ่งเครื่องของเราจะทำความหนาได้ 2 ขนาดที่ 20 มิลกับ 25 มิล ซึ่งตัวนี้ในเมืองเลยยังไม่มีเจ้าไหนมีครับ
อันนี้เป็นเจ้าแรกเลย
ใช่ครับ
ใครสนใจก็
ติดต่อได้
ติดต่อได้เดี๋ยวขึ้นคอนแทคไว้ให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เฮียฝากโรงงานหลังคาเหล็ก99กับคุณผู้ชมหน่อย
ก็ถ้าใครสนใจหลังคาสนใจเหล็กนะครับก็ฝากร้าน 99 หลังคาเหล็กไปด้วยนะครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมถามก่อน
โปรโมชั่นถ้ามาจาก ที่วิดีโอนี้ก็เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ครับ
เอามีราคาพิเศษเห็นบอกว่าส่งฟรีด้วยโอเค
จัดส่งฟรีด้วยครับผม
ช่วงนี้โปรโมชั่น PU ก็ส่งฟรีนะครับ
โอ้ส่งฟรีนะครับ
ภายในจังหวัด
แล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วยใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในออฟฟิศของหลังคาเหล็ก99นะครับ
ครับ
หลบร้อนนิดนึง
ครับร้อนมากร้อนมาก
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเลยว่าในมุมมองของลูกค้านะบาส ทำไมลูกค้าถึงต้องมาซื้อหลังคาเหล็กเหรอหลังคาเหล็ก99
หนึ่งก็คือเราเนี่ยพยายามจะลงสีให้ครบทุกสี
อ๋อสีให้เลือกเยอะเอาง่ายๆเลยตรง
ครับสีเลือกเยอะ
ความต้องการลูกค้า
หลายยี่ห้อหลายขนาด
อ๋อมีหลายยี่ห้อด้วย
ครับผม
หลายขนาด
ครับแล้วก็เรื่องการจัดส่ง
การจะส่ง
เราพยายามจัดส่งให้เร็วที่สุดสั่งเช้าได้บ่ายสั่งบ่ายได้เช้าวันรุ่งขึ้น
เพราะว่าต้องเข้าใจคนที่เขาอยากทำงานนะเนาะเขาสั่งเขาก็ต้องอยากทำเลย
ใช่ครับ เพราะช่างนี่เขาจะรอไม่ได้เขาก็ต้องแบ่งค่าแรงลูกน้องไงครับเราต้องส่งให้เร็วแล้วก็ความซื่อสัตย์นี่น่าจะสำคัญเราไม่ขี้โกงความหนาครับ
ซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าจริงๆเอาไปใช้กับงานพี่ได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ <laughs> ดีครับมันโกงกันง่ายครับหลังคาคือสั่งความหนา30เอาความหนา28ไปให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่รู้ซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นครับ
ดังนั้นความซื่อสัตย์ความจริงใจของลูกค้าสำคัญมากเลย
ครับ
ก็เหมือนว่าวันนี้บัตรก็ตัดสินใจจะทำกรมธรรม์เล่มใหม่
ครับ
เนาะเป็นโอกาสที่ดีด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นเซ็นสดๆเลยว่าเป็นยังไงทำไมบัตรถึงตัดสินใจในเรื่องประกันถึงแบบ
ที่ตัดสินใจทำประกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีความคิดว่าลูกผมเยอะ ผมต้องทำธุรกิจหลาย ๆ ตัวเพื่อที่มารองรับลูกของเรา แต่ทำเยอะๆแล้วมันเหนื่อยครับ ก็เลยคิดว่าทำประกันนี่แหละ ถึงเราไม่อยู่ ลูกเราก็ได้เงิน ก้อนหนึ่ง จากการที่เราทำประกันไว้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียบาสมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ที่พาโอโม่นะครับ ไปทั้งชมบ้าน ทั้งชมโรงงาน บ้านจัดสรรด้วยสุดยอดมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของธุรกิจไอเดียต่างๆ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงลูกค้าคนไหนต้องการที่จะอุดหนุนกิจการของครอบครัว 99 ก็ทิ้ง contact ไว้ให้เรียบร้อย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบาสเป็นอย่างสูงวันนี้ มีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ เป็นกระเป๋า planner มอบให้กับเฮียบาสด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครจะเป็นเซเลบริตี้คนต่อไป เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย